เดี๋ยวมาให้คุณยายตัดผมให้นะคะ ไม่กล้าเข้าร้านเสริมสวย กลัวโควิด ผมยาว ตรงปลาย ปลายผม จากการดัด
เกาหน้าออกเขาเขาสูงจักว่าหน้าไผหน้าไผ
เอา มาให้แม่นะคะ ให้แม่ตัดผมให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิง แม่เฮ็ดให้เบิงข้างหลังกันนะ เห็นปะยาวปานใด เนี่ยอันนี้หันหน้าเนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะแม่จับเบิง ผมอันนี้ให้แม่ แม่ตัดผมให้ อ่ะ หลังจากใช้แชมพูเรือนไทยนะคะ
ออกมันออกมันออกเอาออก
อืม เริ่มมีตรงเนี้ย ผมตรงนี้ขึ้นมา เนี่ย เนี่ย ขึ้นมา คุณยายตัดผมให้
แต่ก่อนผมแข็งเดี๋ยวนี้ผมนุ่ม
เดี๋ยวตัดผมเสร็จจะลองสระดู แชมพูร้านเรือนไทยมีแบบสูตร สูตรหมักสระ หมัก
ปิ้งไงปิ้งยัง
แล้วก็แบบสระ
เท่านี้ใช่ไหม
ไหน โอ้ ยาวโพดออกอีก เอา จักน้อย เอายาวอีกจักน้อย สไลด์สไลด์ลงบ่แม่
แม่ลูกนะ
เอา คือเป็นจั่งซั้น ได้บ่น้อ มองเห็นไหมน้อ โอ้ ออกหลายอยู่เด้นี่ โว้ ไปแล้วครับผม ตรงปลายอ่ะ ดัดมาก่อน อ่ะกลมแล้ว
กลมลงลง บอกลมลงสิแม่
จังได
กลมลงไงเอาเอาโทรศัพท์ออกกัน
สูตรได้นี่
บ่อยากเบิ่งบ่เบิ่ง
หือ
สิเบิ่งซื่อๆ
อ๋อ
บ่ทันได้ตัด
สูตร
เบิ่ง
สูตรกลมลงบอม
กลมลงหลายๆ แนวเฮ็ดจั่งซี้แล้วตัดทีเดียวแล้วสิได้เลย ได้สิสไลด์ไปเลยแหม
อืม อย่าหวีขนตากันเด้อล่ะ <laughs> ต้มอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว สิหวีเบิ่ง
แชมพูอยู่ไสวะ
ก่อน
ดีก็เลี้ยงเอาไหมติ
อืม
โอ้ย
มันก็ได้
ใส่คือบ่ มึงกันนะ
อืม
<laughs> เออ เอาไปโลดเอา
มัดเอา
<laughs> ถ้าบ่งาม ถ้าบ่งามก็มัดเอาติ ตอนนี้ใช้เวลาตัดมาเกือบชั่วโมง
<laughs> บ่แม่นสร้าง อันเคยเห็นเขาเฮ็ดจั่งเที่ยจักเที่ยก็ใครอยู่ บ่ทันเห็นจักเที่ย
ตัด <laughs> อันนี้ตัดตามจินตนาการเด้อค่ะเด้อคุณแม่
ตัดไปเลยเลี้ยงเอาไหม
เกือบชั่วโมงแล้วค่ะ
เลี้ยงเอาไหม
แม่บอกว่าถ้า ตัดบ่ดีบ่งามก็เลี้ยงเอาใหม่แล้วก็รวบรวบเอา อย่าปล่อย
อย่าปล่อย
อย่าปล่อยเด้อ ตัดงามบ่งามปานใดก็
เลี้ยงเอาโลด
เลี้ยงเอาโลด เดี๋ยวใส่แชมพูร้านเรือนไทยเอา ผู้ใดผม
เลี้ยงข้าวเดียวก็ยาว
<laughs> ใส่แชมพูคราวเดียวก็ยาว ไผผม บาง ผมร่วงนะคะ ผมบางผมร่วง แล้วก็ผมบ่มีน้ำหนัก ใส่แชมพูร้านเรือนไทยนี่รับรอง ผมดก
ผมตัดบ่ดีก็เลี้ยงเอาข้าวเดียวก็ไง ก็ยาวไว้
เกี่ยวกับแชมพูบ่แม่
ชมพู่สะ ข้าวเดียวก็
แชมพูสระคราวเดียวก็ยาวเร็ว
ยาวเร็ว
ผม มีไล่ผมลูบผมขึ้น ผมสิดกขึ้น สูตรคุณแม่เพ็ญนะคะ เนี่ยทายกับหลานที่เพิ่งกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าท่านในไล่ผม เดี๋ยว
หรือว่าต้องใส่แชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไล่ไหมทั้งนี้บ่ทันไล่ไล่ทั้งนี้ไล่ได้
มันสิบ่สั่นก็เก่าบ่
มัน
ไล่ตรงไหน
ไล่มันบ่เสมอกัน
อืม แม่ ผมมันสั่นละแม่นบ่ <laughs> ฮะ ผมมันสั่นละแม่นบ่ สิบ่ฮอด
นี่ดี
สิบ่ฮอดติ่งหูติ
นี่ดีผมก็มัดได้อยู่นี่
ฮะ ไหน
เดี๋ยวมัดได้
อ๋อ ได้ก็ได้เอา
แต่ว่ามันหันบ่ได้แต่ว่ามันหันบ่บ่ไล่กันเนี่ยมันเป็นบักบัก
เออ บ่เป็นหยังดอก ได้อยู่ เอ้า
เรียกเอา
ฮ้อนแล้วไหม
นะ
ฮ้อนบ่
เดี๋ยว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 มีไหม
<laughs> หมายความว่าจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยว หือ หมายความว่าจั่งใดตัดผิดเนี่ย
ได้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เบิ่ง
ฮะ
เอาอย่ามาแย่งเจ้าของเลย แย่งเห็นหงอยู่บ่แย่งจังซั่น
บ่บ่เห็นหุง ให้ก้มบ่ หึ อันนี้แบบหมัก แบบหมักเลยค่ะ แบบหมัก ทำแค่นี้ แล้วก็ชโลมน้ำนิดนึง น้ำใส่นิดนึง หมักไว้ประมาณ สิบห้านาที ปลายผมก็หมักด้วยนะคะ ชโลมน้ำนิดนึง แล้วก็ตอนล้างออกก็นวดนวดนวดล้างแชม ตัวหมักให้ สะอาด หลังจากสระเสร็จแล้วนะคะ
ผมไอ้ก็ช่างมันมันยาวอยู่
โอ้กระจกขึ้นไล่แท้
เอาพอได้มัด ว่าแต่มันมัดได้
ยาย
เอาเฮาเฮานี่ เฮาเฮาเฮ็ดเป็นม้วนเป็นม้วนกอไว้จั่งซี้ก็ได้ ยามแลง
อันนี้ อันนี้
ม้วนม้วนเป็นม้วนกบเป็นม้วนกอไว้แหน่ผมมันย้านมันตรงโพด
เหรอ
ม้วนกอไว้ให้ปลายมันนั่นจักหน่อย
ก็ ใส่แชมพูร้านเรือนไทย
เอาแรงกว่านี้
ผมก็เลยมีน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเพราะว่า ไอ้ ตอนแรกที่บ่ทันตอนตอนสมัยที่อยู่อั่น สระบุรีแหม ใช้แต่แชมพูตลาด ผมร่วงแหมแม่
เอาคือร้อน
แม่เร่งบ่
จักแล้วมันเฮ็ดกัน
แม่นบ่ <laughs> คือเจ็บแรงแท้ อันนี้เป่าเย็น พัดลมซอย สระมสระใหม่ๆแม่
นะ
สระใหม่ๆนี่มันสิแบบว่า ตอนมันเปียกนี่มันสิเป็นแข็งๆเนาะแม่นบ่
อืม
แต่ว่าพอมันแห้งแล้วมันสิแบบมีความ นุ่ม คือเช็ดฮอดหน้ากัน
เอา สร้างใหม่เนาะ
<laughs>
โควิดอีกซุมื้อมันบ่เป็นตาเข้าร้าน
ผลงานคุณยาย พอได้บ่ ผมนะคะ จากแห้งแล้วผมมีน้ำหนัก อืม แต่ก่อนเป็นคนผมแห้ง อันนี้ฝีมือคุณยาย ตัดผมให้แล้วก็สระผมแชมพูร้านเรือนไทย แชมพู อันนี้หมักอย่างเดียวหมักอย่างเดียว หมักล้างออกแล้วก็ พอผมแห้งปุ๊บผมก็มีน้ำหนักแต่ก่อนผมเป็นคนผมแห้ง โอเค